สวัสดีครับ <laughs> อ้าว
อุ๊ยทำไมพูดแบบว่าหน่อย
อ้าว วันนี้เราอยู่ที่ สระบัวใช่ไหม
ใช่
อยู่กับใคร
ชิต้า
ชีต้า วันนี้มาดูดอกบัวที่ มันกำลังจะโต อย่าอย่าลงไปนะ เดี๋ยวจะ ตก
มีหอยด้วย
ใช่ ไหนหอย
หอยนี่ไงหอย
อืม เป็นยังไงวันนี้มา เที่ยวสระบัวสนุกไหม
สนุกแต่เอาสเก็ตบอร์ดมาไม่ได้เล่น
อืม <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบใบบัวนะคะ ไหนอันนี้ใบใหญ่กว่า
ไหนไหนเท่าน้ำเอาเอามือไปจุ่มแล้วก็มาตรงเนี้ย
ไม่เปียก ถ้าเอาน้ำใส่บัว ไหนทดลองสิอ่าทดลองให้ดู ดูกันว่าเปียกไหม
เนี่ยไม่เปียก
เอามือออกสิ อ่า
ทำไมไม่เปียกเลย
ก็ตรงพื้นผิวของใบบัวเนี่ย
มัน
มันไม่เกาะน้ำ
มันจะเกาะอะไรอ่ะ มันจะเกาะแก่สนิม
เกาะฝุ่น
ดูนู่นนะป้า
นี่เป็นสระบัว
ไหนลองเอาน้ำไปใส่อันนี้หน่อย
อ่า นี่เป็นสระบัวอยู่ที่สวนเบญจกิตินะคะ ในส่วนของ อ่า สวน ใหม่ที่เขาทำขึ้นมานะ
สวนใหม่ตรงนี้
ตอนเย็นๆก็มาเที่ยวชมได้นะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นสกายวอล์กนะคะ อยู่ข้างบนนี้เลย อ่า สกายวอล์ก สกายวอล์ก สกายวอล์กตรงนี้แล้วก็เดินไปโน่นเลย
โอ้โห
อ่าสกายวอล์ก
ไปจุดอื่นกันป้า
อ่า นี่จะเป็นสระบัว สระบัวอยู่ที่สวนเบญจ กิตินะคะ มาตอนเย็นก็เปิดให้เข้าชม จริงก็เข้าชมทั้งวันเช้าเย็นเลย มีพื้นที่ให้ เดินออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่รอบๆของสวนเบญจกิติ ในส่วนที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะ มีตรงนี้คือสกายวอล์ก เดินเล่นถ่ายรูปนะคะ สวยมาก แนะนำให้เพื่อนๆมาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะ แดดมันร้อนเหมือนกัน อ่า แล้วก็มีในส่วนของที่เป็น เหมือนคล้ายๆสนามกีฬานะคะ มี นั่งเล่น เป็นอัฒจันทร์นั่งเล่น อ่า นี่ก็คือแบบสกายวอล์กยาวมาเลย ยาวมานี่เลยนะ ถ่ายรูปข้างบนลงมาก็สวยดีเหมือนกัน มุมตึกสวยๆนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ สระบัวนะคะ สวยมากสระบัว นั่งชิลเย็นๆสบายๆ ออกกำลังกายก็ได้นะเพื่อนๆนะ อยู่ที่เลย ศูนย์สิริกิติ์มาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เข้ามา โอเค ใครว่างๆก็มาเยี่ยมชมออกกำลังกายได้นะที่ สวนเบญจกิติ